สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มบริวัฒน์นะครับเราจะดูดวงกันนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าดวงของเราจะดึงดูดใครเข้ามานะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันสินะครับว่าเขาเป็นใครนะครับคนที่จะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้นะใครกำลังจะเข้ามาเอาแบบคนดีๆนะต้องโฟกัสว่าเป็นคนดีๆเท่านั้นนะครับ นึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่นะครับเราจะใช้ไพ่ของเราเนี่ยตั้ง เอาเป็นพลังงานของเราว่าเราดึงดูดใครเข้ามานะครับพลังงานแบบนี้พลังงานประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆมีไพ่ทั้งหมด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เพื่อนได้เลือกนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกที่ไพ่ได้เลยนะ กองที่1นะครับเป็นกองเรือ กองที่2เป็นกองม้า และก็กองที่3เป็นกองบิชอปครับให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับถ้าเพื่อนเลือกกองไหนก็กดที่ time stamp กองนั้นถ้าคลิปเรายังไม่มี time stamp ก็ฝากเพื่อนๆทำ time stamp ให้ด้วยจะขอบคุณมากครับ สวัสดีชาวกองที่1ครับกองที่1ของเรานะครับเป็น กองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกครับเป็นไพ่สามไม้นะครับ สามไม้นี่เป็นลักษณะของรถดับเพลิงนะชาวกองนี้คงมีแบบ มี passion มีไฟที่ร้อนแรงนะครับ แล้วก็ทำงานได้แบบขยันขันแข็ง ชอบแก้ปัญหานะเป็นนักแก้ปัญหาแม้ว่าปัญหาจะใหญ่ขนาดไหนชาวกองนี้จะสามารถแก้ปัญหาได้ เรามาดูกันนะครับว่า ตัวคุณมีแม่เหล็กดึงดูดอะไรนะครับตัวคุณเป็นใครยังไงนะครับขอดูหน่อยซิ7ดาบนะครับเป็นคนที่ดูมีความลึกลับนะเนี่ย Tower The Star สี่ไม้ ชาวกองนี้มีการยึดมั่นในกฎของตัวเองอย่างเคร่งครัดนะเป็นคนที่เคร่งครัดในกฎนะพี่เข้มมั่นใจแต่ออกจะอารมณ์ร้อนไปนิดนึงคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ค่อยรู้จักเราอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนหยิ่งๆเราเป็นคนเข้าถึงยาก อาจจะมีการเข้าถึงยาก บางทีเวลามาคุยเวลามาพูดอะไรกับเราอ่ะจะรู้สึกว่า เราคุยกับเขาไม่ค่อยเก็ตไม่ค่อยเข้าใจ นะคนอื่นๆนะที่ไม่ได้รู้จักเราแต่เพื่อนสนิทอาจจะบอกว่าเอ้ยเราเป็น safe zone ที่ดี คนอื่นจะมองเห็นในด้านร้ายด้านของความแบบอารมณ์เสียด้านของความเป็นคนเหวี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่น่ารักนะน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์นะครับเป็นคนที่แบบ ง่ายๆสบายๆชิลๆกับเพื่อนนะ ต้องบอกว่ากับเพื่อนกับคนรักกับคนใกล้ตัว ถ้ากับคนไกลตัวเนี่ยคุณจะเป็นคนลึกลับแล้วก็อาจจะดูเหวี่ยงๆบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเหวี่ยงหรอกอาจจะแค่แบบหน้าเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะคิดเรื่องอื่นอยู่แล้วพอดีว่าคิ้วมันขมวด จริงจังอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนดีๆ ที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้เขาเป็นใคร10เหรียญนะครับ Temperance นะครับ High Priestess ครับโอ้ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ ร่ำรวยนะสี่ดาบ ลักษณะเป็นคนที่มีความร่ำรวยปรับตัวเก่งแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมาเลือกกองนี้คุณอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าฝ่ายที่คุณกำลังถามถึงเนี่ยอาจจะมีความแบบมีลูกล่อลูกชนมีความลื่นไหล นะรวมไปถึง แบบมีเสน่ห์อ่ะมีเสน่ห์เสน่ห์มันก็ต้องมาพร้อมความเจ้าชู้ใช่ไหม นี่แหละ energy ของเขานะมาพร้อมความเจ้าชู้มีเสน่ห์แต่ค่อนข้างมีฐานะ แสดงว่าเขาก็ต้องมีตั๋วมีคนแบบอยากเข้าหาเขาเยอะอยากคุยกับเขาเยอะอยากมารู้จักเขาเยอะนะครับ มีอะไรอีกที่เป็นความ เป็นตัวตนของเขาคุณสมบัติของเขา มี The Moon นะคู่กับ The Sun โอ้มี ราชาถ้วยกับหนึ่งถ้วย ดูเป็นคนมีเสน่ห์คนอื่นเห็นแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้มีความอบอุ่นเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นคนที่แบบหน้านิ่ง หน้านิ่งคือแบบนิ่งแบบนิ่งแบบรับฟังนะไม่ใช่นิ่งแบบนิ่งแบบไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยนิ่งแบบรับฟังเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนใจดี เนี่ยถ้าเกิดว่าคนเป็นผู้หญิงมาเลือกกองเนี้ยแหละเขาจะเป็นผู้ชายแบบ ทรงแบบทรง daddy อะไรอย่างเงี้ยทรงป๋าๆหน่อยอ่ะ daddy อาจจะดูมีอายุแต่ไม่ได้แบบเป็นดูแบบเป็นแก่พุงพุยอะไรอย่างนั้นนะเป็น daddy ที่ดูมีอายุ มีความ bad bad เจืออยู่นิดๆมีความ bad bad เจืออยู่นิดๆเป็นคนที่เก่งเก่งงานเก่งคนเก่งเรื่องการติดต่อมีคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์10เหรียญก็จะเป็นคนที่มีฐานะด้วยนะครับ แน่นอนว่าทั้งมีฐานะมีเสน่ห์ใช่ไหมหน้าตาค่อนข้างดีเขาก็เลยดูจะเป็นคนที่แบบ มีความ daddy หน่อย ไหนดูซิ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบมีคนประมาณนี้เป็นเพื่อนเก่ารักเก่าอ่ะมีแนวโน้มสูงที่แบบเขาจะเข้ามาเนาะเพราะว่าเขาห่วงเขารู้สึกว่าเขาชอบเรา แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มีแบบเพื่อนเก่ารักเก่าเป็นคนประมาณนี้ ไม่ใช่พลังงานเก่าอ่ะเพื่อนๆยืนยันว่ามันจะไม่ใช่พลังงานเก่าใช่ไหม ก็จะมีคนประมาณนี้พุ่งเข้ามาหาเราเนาะแล้วก็จะให้ความรู้สึกแบบ puppy love ได้ นะเพราะมันมี keyword คำว่า puppy love อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีการเข้ามาแบบเข้ามาห่วงอ่ะ คืออย่างน้อยอยากมีเราอยู่ในชีวิต นะแต่ทีนี้เราชอบไม่ชอบเราจะเลือกไม่เลือกเราจะโอเคไม่โอเคเราจะไปต่อกับเขาหรือว่าไม่อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะตัดสินใจได้เลยนะครับ คุณมีสิทธิ์นะมันมีสิทธิ์ในการตัดสินใจนะครับ มีอะไรอีกไหมที่ไพ่อยากแนะนำนะ ในช่วงนี้ใครหลายคนกำลังอินเรื่องการงานเนาะแล้วก็การงานเนี่ยกำลังดึงดูดนะครับคุณกำลังดึงดูดเรื่องการงานเป็นช่วงรับโชครับทรัพย์เกี่ยวกับการงานการเงินด้วยเช่นกัน แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องอื่นๆที่ไพ่บอกนะเป็นจิปาถะนอกเหนือจากเรื่องความรัก คนประมาณนี้จะเข้ามารักคุณนะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบมองว่าเอ้ยคุณก็ทำงานดีนะเป็นคนที่งานดีอยู่ใกล้ๆแล้วก็สงบนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคนลึกลับ ตัวคุณเป็นคนที่แบบเก่งคนเก่งงานอ่ะมันก็เลยดูลึกลับดูน่าค้นหานะครับ โอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับชาวกองที่2คือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้คือคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Moon นะครับ The Moon นี่ดูเป็นคนที่แบบว่ามีความลึกลับนะมีเสน่ห์ อยู่กับอะไรที่แบบ ดูเป็นความ dark dark นิดนึงอ่ะหลายคนอาจจะชอบวรรณกรรมชอบหนังผีหรือว่าหนังสืบสวนหรือว่าอะไรที่มันเป็น mystery หน่อยๆบางคนอาจจะฟัง true crime อะไรแบบนี้ก็ได้คือมันอยู่ด้านมืดชอบอะไรที่มันเป็นด้านมืดด้านมืดของจิตใจคน ถ้าเกิดว่าชอบเกมอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเกมที่มันสะท้อนด้านมืดของจิตใจคนอย่างพวกแบบ ชินเมกามิเทนเซอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ ก็จะเป็นคนที่แบบอาจจะมีความด้านมืดนิดนึงชอบอะไรที่เกี่ยวกับความลึกลับสิ่งลี้ลับหรือว่าจิตใต้สำนึกด้วยก็ได้นะ เรามาส่องพลังงานของตัวคุณกันซิชาวกองนี้นะครับก่อนที่จะดูว่าคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้เป็นใครนะครับ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยสิ4ถ้วยนะครับ4ไม้ เด็กถือไม้แล้วก็ Elephant นะครับ ลักษณะของชาวกองนี้นะครับเป็นคนที่มีอารมณ์มั่นคงมีจิตใจมั่นคงนะครับเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ถ้ามีไฮโดรแฟนเนี่ยพี่เข้มมั่นใจว่ายังไงเพื่อนๆชาวกองเนี่ยก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ศรัทธานะครับศรัทธาถึงแสงสว่างนะครับศรัทธาถึงสิ่งดีๆ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งศาสนาอะไรแบบนี้ก็จะเป็นความเชื่อในมุม สายขาวว่างั้นเถอะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะครับมีความอบอุ่น ที่สำคัญคือชอบตั้งสมมติฐานชอบเป็นนักทดลองนะครับเด็กถือไม้เนี่ยทดลองค้นพบค้นเจออะไรใหม่ๆสี่ไม้เนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นรักครอบครัวนะครับ รักครอบครัวรักคนใกล้ตัวแล้วก็มองคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นคนครอบครัวเป็นคนในครอบครัวเรานะครับ มีวุฒิภาวะสูง นะ แต่มีไพ่สี่ถ้วยตรงนี้ด้วยชาวกองนี้อาจจะเป็นคนขี้เบื่อ อาจจะไม่ได้ชอบดูหนังเดิมๆซ้ำๆอะไรซ้ำๆซากๆซึ่งข้อดีของความเป็นคนขี้เบื่อนะ พี่เข้มนี่ชอบทายข้อเสียแล้วก็ มองอีกด้านหนึ่งของด้านดีของข้อเสียเรื่อยเลยนะ ด้านดีของข้อเสียของการเป็นคนขี้เบื่อก็คือการที่เราไม่ทำอะไรซ้ำๆมันทำให้เราเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้แล้วมันทำให้เรามีเสน่ห์การที่เราไม่กินอะไรซ้ำๆมันทำให้เราได้กินอาหารที่หลากหลายมันทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่แบบ ได้อาหารที่แบบสารอาหารที่มันหมุนเวียนครบถ้วนอ่ะ ถ้ามนุษย์นี่กินอะไรซ้ำๆเดิมๆหลายๆปีเนี่ยป่วยนะบอกเลย มักจะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งมันรักษายากครับ แต่อันนี้คือกินอาหารหมุนเวียนไงเพราะเป็นคนขี้เบื่อใช่ไหม ทุกอย่างที่เป็นข้อเสียนี่พี่เข้มทายเป็นดีหมดเลยนะสรุปแล้ว เรามาดูกันนะคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้นะคือ ใคร ดูซิ6เหรียญนะครับ ชาริออตนะ ราชินีดาบแล้วก็3ดาบ คนนี้เป็นคนขยันขันแข็งนะแต่พี่ก็รู้สึกว่าเขาชอบแบ่งเวลาเจียดเวลามาให้เรานะครับเป็นคนที่ชอบให้อาจจะเป็นสายเปย์นะครับ แต่พี่ก็รู้สึกว่าถ้าไม่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วก็อาจจะคาราคาซังอยู่กับสถานะบางอย่าง อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายได้นะครับเป็นลักษณะเป็น3ดาบขอดูหน่อยซิ3ดาบแบบไหน โอ้กำลังอกหักมานะครับ เป็นคนที่ผ่านการอกหักมานะครับรู้สึกว่าความรักของเขามันล้มเหลวและเขาเองไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับ ข้อดีของเขาคือขยันขันแข็งนะ ขยันขันแข็งเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือชอบทำบุญนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะกำลังอกหักหรือกำลังแบบ เหมือนกำลังเปลี่ยนแฟนกำลังแบบหาพลังงานใหม่ๆหาคนใหม่ๆเข้ามา แต่พลังงานเก่าๆมันจบแบบจบสิ้นแล้วแล้วเขารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้กับทางนั้นแล้วก็ให้เขาฮีลใจอะไรให้เสร็จแล้วพิสูจน์ตัวเองให้เสร็จว่าโสดสนิทจริงๆใช่ไหมแล้วค่อยมาจีบเรา ขอดูคุณสมบัติเพิ่มเติมหน่อยสิน่ารักไหมคนนี้ เป็นคนช่างคิดช่างฝัน นะ มีความคิดความฝันมี passion เป็นคนที่บุกลุย แต่บางทีจะใช้ความคิดเยอะไปนิดนึงจนดูแล้วแบบไม่ค่อยออก action เพราะว่าอยู่กับความคิดเยอะนะ คนนี้ให้เราคุยกับเขามีแนวโน้มสูงเลยคือคุยแบบมีลูกล่อลูกชนน่ะคุยแบบมีจิตวิทยานะครับ คุยแบบ ไม่ทำลายความหวัง สร้างความหวังให้เขาว่าเขาก็มีหวังที่จะจีบเรานะอะไรอย่างเงี้ย เป็นการทอดสะพานเป็นการใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกัน แต่ ในขณะเดียวกันคือมีความหวังให้เขาแต่ไม่ ไม่แบบไม่ตกลงทันทีอย่างเงี้ย นะมีลูกล่อลูกชนว่างั้นเถอะนะคุณจะยิ่งมีเสน่ห์ในสายตาเขานะเนี่ยมี The Sun นำหน้านะครับเขามี passion กับคุณอยู่แล้วรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของคุณคุณไม่ต้องกังวลเรื่องหุ่นสีผิวหน้าตา รูปลักษณ์ภายนอกนะครับมันดีอยู่แล้วและมันดึงดูดอยู่แล้วสิ่งเหล่านั้นถ้าเพื่อนๆรักตัวเองในมุมนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นคุณค่าภายนอกหรือคุณค่าภายใน ใช้ควบคู่กันได้เลยนะครับยังไงคุณค่าภายนอกของคุณน่ะ ถ้าคุณมองเห็นนะว่าตัวเองที่เป็นแบบนี้ที่เป็นอยู่เนี่ย มันดีอยู่แล้วมันน่ารักอยู่แล้วเนี่ย คุณไปต่อความรักนี้ได้นะ เพราะว่า คนที่เห็นค่าในตัวเองครับเขาก็จะรักคุณชอบคุณเขาเตรียมจะหลงคุณนะครับ ดังนั้นก็มีการแบบเลี้ยงเอาไว้เนาะแล้วก็ให้เขาไปสงสัยว่าเราจะรักหรือไม่รักคือมีความหวังให้เขาแต่แล้วเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะตกลงได้หรือไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับจะมีคนที่แบบอาจจะกำลังอกหักมานะเขาชอบเป็นผู้ให้ นะเร็วๆนี้ก็จะมีการแบ่งเวลามาหาคุณนั่นแหละ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดในหัวเยอะนะคนเนี้ย โอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่เท่าไหร่ละกองที่3นะครับกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ คนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้เรามาดูพลังงานของตัวคุณกันนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกคือ Queen of Discs นะครับเป็นราชินีถือเหรียญ ใช่ราชินีถือเหรียญนะครับโดเมตายานะครับ ภาพนี้นะเป็นภาพของอาม่านะ คนวาดเขาบอกว่านะ ตามคู่มือของไพ่เขาบอกว่า เขาวาดภาพใบนี้มาจากอาม่าของเขา ที่แบบเวลาที่ไปหาทีไรเนี่ย ก็จะมีอาหารให้กินอิ่มหนำสำราญ คือบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ตัวของคุณเองก็เหมือนกันคุณเองก็คงมีพลังงานประมาณนี้ที่ รอบตัวคุณจะ คนเข้าหาคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานที่ดี อิ่มเอิบอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มหมีพีมันนะครับใครเข้ามาคุณก็จะดูแลเต็มที่ นี่คือ energy ดีๆของคุณนะครับนี่คือด้านดีๆของคุณ ขอดูพลังงานดีๆของคุณหน่อยสินะครับ ไหนดูซิ ตัวคุณนะที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักมีอะไรที่ดึงดูดความรักเข้ามา8ดาบ3ไม้8เหรียญ แล้วก็ The World ชาวกองนี้พี่เข้มรู้สึกว่าคุณเป็นคนช่างเลือก คุณเป็นคนช่างเลือกคุณอุตส่าห์พัฒนาตัวเองมาจนถึงขั้นนี้แล้วมันก็ต้องเลือกนิดนึง ดังนั้นใครไม่ดีเราก็ไม่เอานะครับชาวกองนี้ก็เลยอาจจะมีแฟนยากเพราะความช่างเลือกนะ ก็ต้องเลือกคนดีๆเท่านั้นนะคนที่ไม่ดีก็ไม่เอาใช่ไหม แล้วก็เป็นคนที่มองอนาคตนะมองการไกลนะครับมองอะไรแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะดังนั้นเวลาโสดก็อาจจะโสดนานนะครับมักจะพัวพันกับชาวต่างชาติต่างประเทศมักจะมีแฟนนะครับ มักจะมีแฟนมักจะมีคนรักมักจะมีความรัก นะมักจะมีความรักมักจะมี คนเข้ามาชอบเรา ดึงดูดชาวต่างชาติแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากเรียนเรื่องภาษา วัฒนธรรม อะไรอย่าง culture พวกนี้ culture คือวัฒนธรรมอะเนาะเรื่องภาษาเนี่ยชาวกองนี้ก็จะเก่งเก่งเช่นกัน และพลังงานแบบนี้แม่เหล็กดึงดูดความรักคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้เขาเป็นใครล่ะ เรารู้แม่เหล็กดึงดูดความรักแล้วดูซิว่าแม่เหล็กดึงดูดอะไรเข้ามา Empress นะครับสิบดาบ Tower The Moon คนนี้ค่อนข้างจะหน้าตาดีนะแต่อารมณ์ร้อนไปนิดนึงถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเขาจะหน้าหวานนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบ เป็นผู้หญิงที่แบบสวยอ่ะแต่ว่าดูจะห้าวๆนิดนึงบางทีควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นะ หนักมากไหมอ่ะไอ้พวกเนี้ย ค่อนข้างหนักอยู่ ค่อนข้างหนักอยู่เพราะว่าเขาจะดูเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อน ปากร้าย แล้วก็คิดไวทำไวอ่ะ บางทีพูดไม่คิดน่ะ พูดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคิดทีหลังอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนมองว่าเขาเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนปากร้ายแล้วก็แบบเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปรี้ยงป้าง <laughs> คนรอบข้างบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ แล้วเขาจะออก action อะไรนะคนนี้ชอบหรือเปล่าเพื่อนๆ ก็จะมีการเข้ามานะช่วงแรกๆก็จะเข้ามาแบบมึนๆนะครับ แต่สักพักหนึ่งพอเริ่มตั้งตัวได้ก็จะมีการแบบ เข้ามาจีบเข้ามาหยอดเข้ามาคุยด้วย นะหรือถ้าเกิดว่าอันนี้คือในกรณีที่เขาเป็นผู้ชายนะถ้าเกิดว่ากรณีที่เขาเป็นผู้หญิงเขาก็จะค่อยๆแบบ ค่อยๆเดินทางเข้ามาค่อยๆมาบอกรักเรามาชอบเราอะไรแบบเนี้ย ค่อยๆมา คือมี action อะมี action มาเรียบๆเคียงๆแล้วมาแสดงออกอะว่าแบบรู้สึกดีๆด้วยนะครับ ดูอารมณ์ร้อนแบบนี้จะโอเคไหมเนี่ยจะไปกันรอดไหมดูสิ ห้าดาบมันจะมีเรื่องที่แบบ ไม่เข้าใจกันเยอะนะแล้วก็จะเป็นเรื่องที่แบบ มีโอกาสทะเลาะกันสูงอะดังนั้นถ้าใครเจอคนประมาณนี้ไม่ต้องตกใจนะ เราก็อาจดูไพ่ไว้ขำๆเนาะ นอกจากคนนี้มีใครอีกบ้างที่จะเข้ามานะเพราะว่าบางคนรู้สึกว่า มันจะช้ำเกินไปนะชีวิตของเราคู่ควรกับอะไรที่แบบว่า ดีกว่านี้ เราฮีลตัวเองละ เราปลดแอกตัวเองจาก การชักใยจากอารมณ์จากปมวัยเด็กที่มัน ชักใยความชอบความไม่ชอบอยู่เบื้องหลังของเราละ เราเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นแล้วเราจะเจอคนประมาณไหนนอกจากคนนี้มีไหม สองดาบเมจิกเชียน ราชาไม้แล้วก็หก ดาบ คนที่เหมาะกับคุณน่ะจะเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับมีความฉลาดความฉลาดสูงเข้าใจคิดเข้าใจพูดอาจจะอยู่ในวงการพัฒนาตนเองด้วยนะครับบางทีก็อาจจะเรียนมาอีกอย่างทำงานอีกอย่างหนึ่งนะหรือว่าทำงานสองแบบสองสไตล์ที่ มันดูไม่ได้สอดคล้องกันเลยอ่ะ คนประมาณนี้ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะเป็นผู้รับฟังที่ดี นอกจากฉลาดแล้วก็เป็นผู้รับฟังที่ดีโอเคเพื่อนๆลองเลือกดูนะว่าจะเลือกคนไหน ถ้าเพื่อนๆเลือกคนใจร้อน ปากไวใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือทำอะไรไม่ค่อยคิดพูดอะไรไม่ค่อยคิดเพื่อนๆก็เลือกได้ถ้าเกิดว่าจิตของเราชอบตรงนั้นดึงดูดตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า แหมมันจะช้ำเกินไปพี่เข้มใครมันจะไปชอบใช่ไหม เราก็ต้องเลือกคนดีๆนะ เราก็เลือกคนที่ฉลาดนะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็น คนที่สองเนี่ยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะที่ เป็นอาจารย์มหาลัยอะไรแบบนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นคนเก่ง เนี่ย แล้วก็ไพ่หกดาบ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นเรือจ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยไพ่สามใบนี้ก็บ่งบอกถึงอะไรที่แบบเป็นครูเป็นอะไรอย่างนี้ ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือพลังงานดีๆและนี่คือคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้ มีให้สองพลังงานให้เลือกเลย นะจิตใจของเพื่อนๆ ชินกับบ้านแบบไหนก็เลือกบ้านแบบนั้นนะครับเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ บังเอิญจังเลยเพื่อนๆวันนี้ไพ่ใต้กองของเราอ่ะเป็นไพ่ที่ ใบเดียวกันกับปกคลิปของเราวันนี้เลยนะครับ topic ของเราก็คือคนดีๆที่กำลังจะเข้ามารักคุณเร็วๆนี้นะ พี่เข้มมั่นใจว่าทุกกองอ่ะคนที่เข้ามาจะถูกสเปคคุณด้วยนะครับ คุณจะรู้สึกดึงดูดนะครับมันจะมีอะไรที่แบบดึงดูด นะมาพร้อมความ passion มี passion มีความดึงดูดทางเพศนะไม่ได้มาแค่ intimacy intimacy คือความผูกพันใช่ไหมแต่ passion นี่เป็นแรงดึงดูดเลยนะเป็นความแบบ มันใช้คำว่าอะไรนะความปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาควบคู่กันด้วยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะเพื่อนๆนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถบบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับและสำหรับบางคนที่มีคนเข้ามาให้เลือก ก็ต้องรู้จักเลือกด้วยนะเพราะบาง คนจิตของเราอาจจะไปชิน คือมันมีการทดลองเอาหนูไปทดลอง เอาหนู2ตัวมาเปรียบเทียบกัน มีหนูที่โตมาจากบ้านที่รกสกปรกรุงรังเสียงดัง นะแล้วก็ไม่น่าอยู่ กับหนูอีกตัวหนึ่งนะเติบโตมาในบ้านที่ดีมีสวัสดิการที่ดีสะอาดอย่างเงี้ย เอา2ตัวเนี้ยมาเปลี่ยนบ้าน นะให้มันอยู่บ้านที่ดีบ้านที่ไม่ดี นะเอามาสลับเปลี่ยน ปรากฏว่าไอ้หนูตัวที่มันเคยอยู่บ้านที่ดีอ่ะมันก็จะกลับไปอยู่บ้านที่ดี แต่ไอ้หนูตัวที่มัน อยู่ในสภาพแวดล้อมบ้านที่มันสกปรกอ่ะมันกลับเลือกที่จะไปอยู่ในบ้านที่สกปรกอ่ะ จิตของมนุษย์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะมันก็ทำงานแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าอุ้ยเราดึงดูดคนไม่ดีไม่ดีเข้ามาเนี่ย เราทำงานกับจิตใจของตัวเราเองได้ และเราทำให้จิตของเราคุ้นชินได้ ทำให้เราชินกับบ้านที่สะอาดได้ดังนั้น ถ้ามีใครที่เข้ามาให้เราเลือกอ่ะ แล้วมันมีกลิ่นตุๆกลิ่นไม่ดีอ่ะคุณไม่ต้องเลือกก็ได้นะ คุณทำจิตให้ชินกับบ้านดีๆก็ได้นะ สักพักหนึ่งคุณก็จะมี passion กับคนดีๆเองนะครับ ขอให้ clean พลังงานที่ไม่ดีเหล่านั้นออกไปเหลือแต่พลังงานที่ดีเหลือแต่จิตที่ดีของคุณนะครับ แต่ถ้าใครแบบ clean ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้อะไรเนี่ยลองไปกดดูที่ ห้องเวิร์กช็อปนะจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่เข้มเคยทำเอาไว้นานละในห้องเวิร์กช็อปอะทำบ่อยๆนะครับมันมีแบบฝึกหัดของเรานะครับเป็นช่องทางการสนับสนุน channel ของเราด้วยนะครับการทำงานกับตัวตนวัยเด็กนั่นแหละคลิปนั่นแหละ ท่านเพื่อนต้องการสนับสนุนนะครับ ดูที่ description ได้เลยนะครับมีหลายวิธีนอกจากนี้การกด subscribe และแชร์เป็นการสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงินนะครับเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องสวัสดีด้วยครับ